ທາງເບື້ອງນີ້ແມ່ນລັງອະງຸ່ນ. อันนี้สำหรับเฮาเฮ็ดน้ำหมากไม้ เฮ็ดน้ำหมากไม้ปั่น อันนี้จะเตรียมปั่นน้ำหมากไม้ เอาใส่ตู้เย็น
Πόσα; 1, 2, 8, 100.
น้ำหมากไม้ ปั่นน้ำหมากไม้ ส่วนอันนี้เอาไว้เฮ็ดหวาย อันนี้จะเอาไว้หมักเฮ็ดหวาย จ้างเขาเจ้าตัดมาเมื่อวานนี้ จ้างเขาเจ้าตัดมาขนมาไว้บ้าน มีเวลาปั่นเฮ็ดหวาย มื้อสองมื้อนี่แหละ ปั่นหวายโฮมเมด ทุกอย่างออร์แกนิก ปลอดสาร บ่ได้ฉีดยา บ่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงแมลงอีหยังทั้งสิ้น บ่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงหยัง ปลอดสาร 100% เฮ็ดแบบโฮมเมด เฮ็ดกินเอง ปลอดสาร อยู่ในรถยังบ่ทันได้ขนมาอีกกระบะหนึ่ง อันนี้สำหรับขนมาไว้แล้ว เตรียมปั่น